สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับอยู่เกมเกม Slap Battle นะวู้ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาตบหน้าเพื่อนกันนะฮะนี่โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเข้า portal นี้ไปเลยนะโอเคหลุดไปจากโลกไหมครับเอ้ยไม่ใช่นี่เรามีถุงมือสีขาวแล้วก็ตบเพื่อนเลยโอ้โดนตบโดนตบ เอ้ยโดนปบเอ้ยเอ้ยโดนตบเออโดนปบเลยเหรอ มาตบหน้าเลยตบหน้ามาดิตอนนี้เราเป็นมือแบบธรรมดาอยู่นะเนี่ย ถ้าแบบเราสามารถเก็บเก็บเนี่ยเก็บ slap ไปได้เรื่อยๆอ่ะเออ เราจะสามารถมีเงินเฮ้ยมี slap ไปซื้อ slap อันใหม่ได้ เป็นแบบมืออะมือตบอะเออเนี่ย เราเป็น new player ผู้เล่นใหม่นะฮะนี่ มาดิ ต้องตบให้เพื่อนคนนั้นนะเขาตกหรือว่าเขาแบบตายก็ได้นะเออ ชึบ อื้อหือโดนคู่ อืมเป็นไงล่ะ ตายไปอืม มาดิเพชรอืมหือตบเด่นกระเด็นโอ้ มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรออุ้ยอื้อหือ เอาดิครับเอาดิครับ เอาดิพี่โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกแล้ว หนีก่อน อืมเอาไงเราโอ้ยโอ้โหตก โอเค เราสามารถปลดล็อกเอ่อ อะไรเนี่ย ถุงมือ เราจะใช้ถุงมืออะไร ตอนนี้เราสามารถถึงตอนนี้เรามี ยี่สิบห้า slap นะฮะ ตอนนี้ผมสามารถใช้ถุงมือ ถุงมือเพชรถุงมือ เป็นเสียงหลับอะเออแล้วก็ถุงมือขยาย งั้นผมจะใช้แบบถุงมือแบบ ถุงมือได้ดีถุงมือขยายแล้วกันตบ น่าจะตบแรงนะเออ ไป let's go นี่ มันจะเป็นยาวๆแบบนี้แต่ข้อเสียมันก็มีนะถ้าเราแบบเดินเข้าไปใกล้เกินไปมันก็จะตบไม่ได้นะเออเพราะฉะนั้นต้องอันนี้เหมาะสำหรับระยะไกลนะเออ สายโจมตีระยะไกลน่าจะชอบ ผมก็เคยใช้นะอันเนี้ย แต่ผมเคยเล่นมาก่อนไงตอนนี้ เพิ่งเล่นนะเออในเครื่องนี้โอ้ย ตัวตบ อืมอืมเป็นไงล่ะ นี่เป็นไงโอ้ย เหมือนว่าถุงมือเพชรเนี่ยมันจะตบแบบโอ้ย เหมือนว่าถุงมือเพชรเนี่ยมันจะตบแรงนะเออเดี๋ยวลองใช้ดูดิเห็นเพื่อนใช้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ชึบ ลองดูนะ อะชึบนี่ วู้เพื่อนใช้อะไรตบเนี่ย โอเค ไปยังไม่ทันโชว์เลย เฮ้ย โอ้โห เพื่อน ว่ามาจากข้างหลัง เอ้ย มันก็เดินหลบ อื้อหือเอ้ย จริง ตบแล้วมันจะมีเสียงด้วยเห็นไหมนี่ เป็นไงล่ะ เออ นักบินอวกาศเออ นักบินอวกาศ เออ นักบินอวกาศ เออ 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 โอเค อืม โอ้โห The Flash เพื่อนมีถุงมือ The Flash Shit โอ้ย โอ้โห ตก โอ้โห เสียงอาจจะแสบแก้วหูนิดนึงนะทุกคน ตอนนี้ผมมี สี่สิบเก้า แล้ว ผมสามารถใช้ถุงมือคู่ได้แล้ว เดี๋ยวมาลองใช้ดูกัน โอ้ย โอเค เนี่ยนะ เป็นถุงมือตบแบบคู่ นี่ โอ้โห โดนตบคู่ไปดิ เออ แบบ double เลย เป็นไง ตบมือไง ตบ หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพัน อ้าว ทำไมไม่ตบ เดี๋ยวมันไปตบพร้อมนะ หากพวกเรากำลังสบายจนตบมือพัน โอ้ย เพื่อนเรากำลังตบมืออยู่ เอาเพื่อนไปซะแล้ว กระโดดลงไปเองเลยนะ เออ โดนตบไปดิ มาครับ มาครับ เดี๋ยวตบ ตบ ตบเลย ตบมือ เออ เออ มัน โอ้โห The Flash โอ้ เออ โดนตบไป โอ้โห แล้วก็โดนตบเช่นเดียวกัน มาดิ มาครับ เออ ตบไป ตบไปดิ ตบไปเลย ตบไป อืม ตบ ตบไปเรื่อยๆ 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 ตบแบบมั่วๆ ตบแบบ ตบแบบอะไรก็ไม่รู้ เออ ตบไป ตบไป นี่คนนี้ ตบ ตบ ตบไปได้ มาดิ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนใช้ เพื่อนใช้วาร์ป เพื่อนใช้วาร์ป อ้าว เพื่อนตกลงไปเอง เอาชนะเฉย ไป เดี๋ยวเราไปสู้กันนั้นต่อ นะฮะ มาดิ เออ ตกไป นี่ เป็นไงล่ะ ระวังเลโก้นะทุกคน เลโก้มันคือแบบกับดักของถุงมืออันหนึ่งอะ เออ ถุงมืออะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็นถุงมืออิฐละมั้ง ตอนนี้ผมก็มีถุงมืออิฐเช่นเดียวกัน ชึบ ชึบ โอ้ย โอ้ย พลังของถุงมือเพื่อนมันทำให้เราช้าลง ถุงมือเพื่อนคนเนี้ย คุณเคอันเลยเนี่ย โอ้ย ช้าลงอีกแล้ว ก็มาดิครับ โอ้ย ตบดวงไปแล้ว โอเค เราจะซื้อ เอ้ย ไม่ได้ซื้อสิ ตอนนี้ผมมีร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ด เออ ผมสามารถใช้ถุงมือหิมะได้แล้ว ลองใช้ดูนะ นี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูถุงมือก่อน อันนี้เป็นแบบ อันนี้ถุงมือเติมนะ เกมพาส ถุงมือ นี่ก็จะมีประมาณนี้ มันโคตรเยอะเลยนะทุกคนนะ ถุงมือที่แพงสุดเนี่ย คือถุงมือ เอ่อ เดี๋ยวพาไปดูนะ โอ้โห หลายถุงมืออยู่นะเนี่ย ถุงมือที่แพงสุดนั่นก็คือ ชึบโอ้ เลยแล้วเร็วๆนี้ ถุงมือที่แพงสุดนั่นก็คือ หนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนสแลบนะ The Flag The Flag เออ อืม แสนหนึ่งนะราคาที่แพงที่สุด ชึบ รอบนี้ผมใช้ถุงมือหิมะนะทุกคนนี่ ถุงมือแบบหิมะเออน้ำแข็งน้ำแข็งอะเอออะไรนั่นแหละ เฮ้ยทำไมช้าอ๋อคนนั้นก็ใช้ถุงมือน้ำแข็งเหมือนเรา ถุงมือหิมะเออไม่ใช่น้ำแข็ง มาดิเพื่อนนายก็ช้าลงนะถ้าเราถ้านายโดนถ้านายโดนเราตบ มาดิโอ๊ย อะไรเนี่ย ก็มาดิครับอืม นายจะมาสู้กับฉันงั้นเหรอ มาดิครับมาครับตบเลยตบอืม ตบตบตบ ตบมาดิเออโหย ช้าลงอืมโอ้ยตบไม่โดน เออ โอ้เกือบล่วง เออโอ้โหล่วง โอเคมาเราจะมาใช้ถุงมือเอ่อถุงมือนี้กัน การดึง ชึบ มันคืออะไรการดึงดึงแบบศัตรูเข้าหาตัวอะไรประมาณนี้เหรอเดี๋ยวลองดูนะ skill คือดึงแบบยังไงอะลองดูนะตบเพื่อน ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยต้องตบเพื่อน ตบไกลขึ้นเฉย หรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ โอเคโอ้ย โดนตบ ชึบชึบชึบ ชึบนี่โดนตบ ตบโดนตบ โอเค เราจะไปเปลี่ยนใช้ถุงมืออันใหม่กันดีกว่านะทุกคนนะ ถุงมือนี้มันไม่ค่อยเหมาะ สำหรับเราสำหรับเราเท่าไหร่ ไปกันเถอะ โอเค เราจะมาใช้ถุงมือร้อยสี่สิบเอ็ดอ่ะหรืออะไรบ้าง ได้ถุงมืออะไรบ้างเออ อุ้ย The Flash เหรอ ร้อยเจ็ดห้า โอเคเราจะมาใช้ถุงมืออ่า ถุงมืออะไรดี หิมะไหม หิมะไหม เอาหิมะก่อนก็ได้ ตบแล้วช้าดิ ตบแล้วมันจะทำให้คนอื่นช้านะทุกคนนะอันเนี้ย เอายืนนิ่งๆก็โดนดิครับนี่โดนเลยเป็นไงล่ะ ยืนนิ่งๆก็โดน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  มาดิครับมาดิ The Flash แล้ว The Flash แล้ว The Flash ก็ช้าได้โอ้ย อ้าวนี่ไงช้าแล้วโอ้โหแต่ก็เร็วเร็วเร็วไม่มาก มาดิครับ อย่างมัน ตบกันหน้า ตบหน้ารัวๆ ใครสายตบ ผมแนะนำเกมนี้ เอ้ยครูคิดครูคิดครูคิดซิวสีแดงครูคิดแน่นอน เฮ้ยครูคิด นายคือครูคิด มาดิครูคิดก็ตบหมดนะครับ ครูคิดแล้วก็ตบหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราจะโดนตบแล้ว โอ้โห แล้วเพื่อน โอ้ ไม่ต้องมาขำ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย